เอาให้หมดเอาให้หมดเร็วเล่นทีละคนสวย
สวยหนึ่ง
หน่อยได้หน่อยข้างหลังข้างหลังกลับอุ้มกลับ
นนบูทนนบูท กดบูทไม่ติด เอานนไม่มีไฟ คู่ขาคู่ขาเลย วันนี้นะคะวันนี้นะคะ ฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูขอเปิดแชทในนี้ก่อนนะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะโอเคสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ต้องสองจอแล้วสองจอแล้วค่ะสองจอแล้ว สวัสดีนะคะขอบคุณไลค์ขอบคุณ follower ทุก follower เลยนะคะสวัสดีนะคะได้มาแล้วใช่เริ่มต้นใหม่วันที่1กลับมาสตรีมเมอร์กินจุด้วยค่ะปีใหม่นะ <laughs> ปรากฏปุ๊บเปิดปุ๊บปิวปั๊บผมร้องไห้เลยนะสวัสดีค่ะหนูกำลังยิ้มไม่เคยอยู่สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะต้องเป็น partner ก่อนมาเรื่องเพลง อ้าวเหรออุ้ยสวัสดีค่ะพี่กี้สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ขอบคุณค่ะพี่กี้คิดถึงจังเลยไม่เจอนานเลยสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ Happy New Year ทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอให้ปี 2022 แล้วก็เราเป็นนี้ใจดีกับทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ4 ทุ่มเออว่ะ หนูลืมหนูคิดว่าแบบประชุมเมือง3 ทุ่มแล้วมันจะไม่มี airdrop แล้วเออคือตั้งให้แจ้งเตือนเข้าเท่ากับกดกระดิ่งมุมขวา คือหนูต้องเอาออกป้ามันไอ้นี่ป้ามันบังป้า เออยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวค่อยหามัน notify ไม่ให้แจ้งเตือนอ่ะอ๋อโอ้ขอบคุณนะคะแสดงว่าคนที่ขึ้น notify แสดงว่ากดแจ้งเตือนเพจ แจ้งเตือน stream หนูไว้ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ อ้าวหนูแท็กเดลต้า <laughs> หนูต้องทำยังไงวะ แบบนึง หนูต้องแก้ยังไงอ่ะแป๊บนึง แกนติปออโต้วีออนไลน์เหรอแกนติป ออโต้วีทำไมมันมีหลายอันจังอ่ะอันนี้ปะแกนติปออโต้วีเหรอ ถูกปะออนไลน์ด้วยปะ เออไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหนูตั้งเดี๋ยวหนูไป airdrop ก่อนเดี๋ยวหนูไม่ทัน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะฝากหนูฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ ขอโทษครับขอโทษครับคือหนูเคยลอง stream ครั้งแรกตอนนั้นเล่นเดลต้าแล้วหนูยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรใหม่เลย เฮ้ยหนูลืมเปลี่ยนหน้าจอ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะพี่ๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้น่ารักอ่ะพี่ๆ ฟังหน่อยนะคะแป๊บนึงนะหนูมีรถปะเนี่ยหนูของอยู่ในรถอะชิบหายแล้ว ว้าวเสื้อต่างมากว่ะ รถไม่ไหวใช่ <laughs> airdrop ครับ airdrop ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แล้วมันเงียบๆอ่ะหนูไม่ชอบเลยอ่ะมันเงียบไปอ่ะหนูว่าหนูต้องไปหา playlist หนูต้องสร้าง playlist มาแล้วไม่ไงคนเงียบเลย playlist เพลง cover อ่ะ ถามพี่เนี่ยก่อนค่อย อ้าวแล้วผมไม่เห็น airdrop ครับพี่น้องครับใครอยู่บ้างใครอยู่บ้างแล้วพี่เอด้า ตอบหน่อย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 ขอ GPS หน่อย สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ไว้ด้วยนะคะ ฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะ สตรีมเมอร์น้องใหม่สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เฮ้ยพี่เอดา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  ฮะฮะ หนูไม่มี Happy New Year พี่เอดาเหรอวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโทรหาใครโทรหาใครได้บ้าง พี่ดีแลนพี่ดีแลน ฮัลโหลครับหนูขอโลหน่อยครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลนนท์
ส่งโลให้หน่อยครับส่งโลให้หนูหน่อย
ว่า โอเค
ครับ เออไม่เบสเป็นยะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะ แล้วหนูก็จะไม่เห็นวงด้วย สวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวหนูกลับมาอ่านแชทนะทุกคน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ หนูฝากเข้ามาแล้วหนูฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้หนูหน่อยนะคะหนูย้ายมาเฟซบุ๊กอะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไป airdrop กันไป airdrop กัน ไอ้แจ้งเตือน Facebook นี่คือยังไงเขาเพิ่งกดหรือว่าแบบพอหนูมา Facebook มันก็เลยแบบแจ้งเตือนเก่าๆมาเลยขึ้นหมดเลยปะเนี่ย Oh my god สวัสดีนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ Happy New Year โห airdrop อยู่ไหนเนี่ย airdrop อยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึง ชิบหายแล้วโคตรไกล ไม่ทันแล้วเว้ยไกลไหม เฮ้ย ไม่ทันแล้วเชียตัวไหนวะเนี่ย กูแตก เฮ้ย ทำไมรถพี่สลีปมาอยู่เนี่ย ทำไมรถพี่สลีปไปอยู่ตรงนั้นน่ะ วันนี้นะ อ้าวส่งดาวได้แล้วเหรออ้าวส่งได้ไงอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้ยขอบคุณนะคะขอเดี๋ยวไปก่อนค่อยอ่านแชร์ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ฮะหิวเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมองไม่อ่าน
แบบเข้ามา
ไม่อ่านแชทเลย มองไม่อ่านแชทเลยอ่ะ
มองรออยู่
เอามองลอยเหรอโอเค
ไม่รู้เลยอ่ะ
พี่ชูบี้
กอดยังกอดยังคนนี้กอดยัง
ยังหนูมองไม่เห็นวงด้วยโอ้โหขอบใจมอง
นี่ย้ายไปนู่นยังวันเนี้ย
Yes sir ฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่น้องใหม่ด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ ฝากเพจหน่อยสิคะฝากเพจหน่อยค่ะ
ฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะ
นะคะ
ฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะ
ใครอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถนน
ฟ้าเหรอ
ถนนเหรอ
ไงฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะ
กลับมา
ถนนชื่ออะไรอะ
ลิลลี่ครับฝากเพจสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะ
ลินลิลลี่
stream
สะกดที่สะกดที่ลินลิลลี่
L I N L I N L Y ครับสวัสดีนะคะแล้วผมมาสวัสดีนะคะอย่าฝากวงนะ
ไอ้หนอน
เดี๋ยวก็ฝากกด stream
พี่คนก็ถามพี่ว่าถนนย้ายมาที่ Facebook แล้วจริงเหรอครับ
จริงครับใช่ครับฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะทุกคน
ปลอมมาก
ฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะทุกคน ปลอมเลย
ฮัลโหลพี่พี่
ว่าไงครับ
ไปรับพี่สลิปหน่อยที่โรงพยาบาล
เออเห็นรถพี่สลีปจอดอยู่ตรงนั้น ถึงว่า
LIN อะไรนะ
L I N L I N L I ค่ะ
นัวเนียนอหนู
LIN
ภาษาไทย
LIN อะไรนะ
นัวเนียนะฮะ
L Y
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเพจนัวเนียนะฮะ ตอนนี้
ในช่องมันมีนี่ป่ะพวกชุดแดงอ่ะ จะรอดู LIN
มีชุดแดง
L I
มีชุดแดงใช่
มีป่ะ
ใส่ชุดแดง stream เหรอ
แดงป่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
ชอบคนหลัง
เกินเกิน
มีบ้างมีบ้างที่เข้าไปดู
มีไหม ดูหน่อยสิมีไหม อ๋อมีเสื้ออ๋อนี่อันนี้เหรอ
นี่ค่ะสวัสดีทุกคน
ไอ้หน้าเหลืองเนี่ยเหรอ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
โอ้โห ไหนอะไม่เห็นมีชุดแดงใส่ชุดดำทำไมเนี่ยฮะ
อะไรนี่หนูใส่ชุดแดงทำไม นี่เขาสตรีมเมอร์
อยากเห็นไงแบบ
กลับมาเลยฮะกลับมาเลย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 
ไม่ต้องไป กลับมาขึ้นกลับมาเลยกลับช่องมาเลย ไม่ต้องไปเลยถนน
จนกว่าจะใส่ชุดสีแดง
เมื่อกี้หนูสวัสดีทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะพี่พี่ครับพี่พี่ครับ หนูแก้ไขไม่เป็นอ่ะ หนูแก้ไขไม่เป็นอ่ะ
ข้างหลังรอ
ทำไงดี
สวัสดีทุกคนพะยะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าวงมาเข้าวงมาเข้าวงมาด่วน
พะยะค่ะ
จะเกิด
Happy New Year ทุกคนพะยะค่ะ
นะคะสวัสดีทุกคนมองไว้มองไว้ขอบคุณนะคะ Happy New Year ทุกคนนะคะขอให้โลกนี้ใจดีกับทุกคนนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหนูก็ขอให้ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวนะรอดูทางขวา
อะไรนะ คืออะไรเชฟปู่
รอรับเพื่อนกลับไง เพราะว่าเนี่ยถ้าเราโดนยึดเนินเนี่ยเราจะกลับมาไม่ได้
เอ้ยอ๋อ
มีคนคุมไว้
โอเคหนูก็ว่าหนูเห็นรถพี่สลิปอยู่ในท่อก็ว่าไม่มาจอดตรงนั้นวะ ตุยคาท่อนี่เอง ท่อตรงระหว่างทางมาครับหนูแบบ
ตุยเลยเหรอโอ้โหหนักเลย
ใช่หนูก็ว่าพี่สลิปไปไหนทำไมรถไปจอดตรงนั้นวะ รู้เรื่องเลย
บอกมอง
อ้าวมันไม่มีไมโครโฟนแล้วเหรอเนี่ย
เขาเปลี่ยนระบบเสียงใหม่ลูก
อ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจากชาวเปิดป่องค่ะ Happy New Year ค่ะ Happy New Year ทุกคนเลยค่ะ Happy New Year ช่องชาวแชทช่องพี่โนเนียช่องพี่ตาช่องพี่พาโบช่องหม่อง
มาแล้วเจนสิทธิ์มาแล้ว
สวัสดีจากทุกช่องเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ขอช่วยเลยขอช่วยเลย
หนูถือซองตลอดเวลาสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ Happy New Year ทุกคนนะคะ
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยรอเลยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยบอกเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ
เอาเขาอยู่ต่ำกว่าเข้าเลยเข้าด่วนเข้าด่วนเอาเลยเขาอยู่ต่ำกว่าเข้าให้หมด
เพื่อนตีกูบูดบูด ว้าว
เจอเพื่อนหน่อย
คุบหน่อยคุบหน่อย
สวยหนึ่ง
ใครว่าอยู่หาตัวประกบอย่าวิ่งวนเล่น อย่าแย่งอย่าแย่งไปตัวละคนตัวละคน
ได้หน่อยข้างหลังข้างหลัง
นนบูทนนบูท นนบูทไม่ติด เอานนไม่ติดเลย คู่ขาคู่ขาเลย
ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ห้ามยักไปเข้าต่อต่อต่อ
เฮ้ย
ยักมาทางซ้ายบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างไปหนึ่งหนึ่งหน่อยบ๊ะจ่างไปหนึ่งหนึ่งเลย
ปล่อยแล้วได้
สวยหน
สวยสวย
เข้าประกบประกบคนหนึ่งจีเนล นิ่งอย่ายืนนิ่งหาคนประกบเลย
ทำไมเขาไม่ตายสักทีวะ
มีคนจกมีคนจกมีคนจก
เอาเลย
ถอนไป
เอาเลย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 
ไปลองหนีนะดีแลนหนีมาหนีมา
เชี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะสวยตัวนอนถอยตัวนอนถอยเลย
หมีมาบนหมีมาบน
มากัน
หมีมาบน
อ้อมขวาอ้อมไปขวาอย่าต่ำกว่าเนินอย่าต่ำกว่าเนิน
มีคนจกนะมีคนจกนะมีคนจก
เข้าไม้ต่ำกว่าเนิน อย่าเข้าไม้ต่ำกว่าเนิน อ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมซ้ายอ้อมขวารอเข้ามา
ทำไม
อ้อมซ้ายอ้อมขวา
ทำไมเหมือนเขาไม่ได้รับ damage จากหนูเลยวะ เนี่ยถ่ายค่ะ
เล็งทีละคนอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งใครว่างอยู่หาคู่ประกบเลยใครว่างอยู่หาคู่ประกบอย่าวิ่งเล่นเข้ามาไปไหน
สองศพ
พี่เอง หาคนประกบหาคนประกบอย่านิ่ง
โอ้โห
ให้หมดก่อนค่อยจุ่มก็ได้ได้อยู่มีตัวชุบมีตัวชุบ พี่โตมานี่
นอนป้อยนอนป้อยนอนป้อยสวย
ไปชุบพี่ตัวชุบ
พี่โตเห็นผมไล่ไล่ไปหน่อย
ไล่ไล่เลยครับไปมองไล่
ขอโทษพี่ด้า
โอ้ยเจ๊ไม่เอาละ
จูชุบ ชูชูเขาบูไม่เป็นชูชูเขาบูไม่เป็นชูชูเขาบูไม่เป็น
ใช่ยังกี่ศพกี่ ลงห้าศพรวมศพเพื่อนด้วย
ชุบหน่อยเขาบูไม่เป็นเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องชุบมัน
ครูม้าระวังหลังระวังหลังให้ครูม้าระวังหลังให้ครูม้า
เชี่ยใครวะน่ะ
โทษทีโทษทีโทษที ว้าว กูแตก
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
กูแตก
ชุบก่อนชุบก่อนถอยชุบได้
โอ้ยเกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้ว เฮ้ยมันหมุนจอได้แล้วเหรอหมุนจอไม่ได้โอ้
ใครบอกว่าหมุนกล้อง
เราอุตส่าห์ไปซุ่มซ้อมมา มันไม่ได้บู๊เลย
ยังเปิดไม่ได้
เขาใช้คำว่าเขาบู๊ไม่เป็นเขาบู๊ไม่เป็นนี่ อยากจะบู๊โชว์สักหนึ่งเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะผมฝากสตรีมเมอร์น้องใหม่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
หมดแล้วใช่ไหม
ให้หนูหน่อยนะคะ
เรียกหมอเลย
นะคะฝากหน่อยนะคะ
พี่อันนี้คือความ
อย่าฟ้องเยอะดิ
รูปอะไรวะ
เจ้าก็เอาจะใช้ก็ใช้
โอ้โหสมัยหนึ่ง
คูมะคูมะคูมะไปแล้ว
ไม่เว้นน้องเนินก็ไม่เว้น
เจ้าชู้อะไรวะ
ไม่ใช่น้องนะ
ชู้อะไรวะงง
พี่โดเนียสวัสดีพี่
ปะทาเพน
เดี๋ยวพี่
ทำไมย้ายมาในนี้คะ
อันนี้มันที่มันเป็นแบบแฟนเดย์วะ
เพราะว่า
ใช่แต่คือ
รายได้เลย
อ๋อที่มึงโดนกูแทงไงโดเนีย
แฟนเดย์
โดนกูแทงอ่ะโดนกูแทง
อันนี้คือมันคือแฟนเดย์นี่หว่า
พี่อะไรอ่ะ
นี่นะอา32สีดำในตำนานเนี่ยดอก
แยดเดอ
อา32คันนี้ออกแต่งงานใหญ่ใช่ไหม
เอ้า
ใครอ่ะตายอ่ะ
อุ้ยไอ้ขอบ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อะไร
นี่ไงอีกรูปหนึ่งอันเนี้ยกับปู่จำได้หรือเปล่า
น่ารักชะมุด
เนี่ยจำรูปนี้ได้หรือเปล่ามาบอยไงพี่
อ๋อมาบอยในตำนานมาบอยในตำนานไอ้ตัวเนี้ยมาบอยในตำนาน
มาบอยในตำนาน
ต้องปัวปุ๊กปิ๊ก
โอ้แบบคิดถึงเนาะคิดถึงจังสมัย คิดถึงแบบตอนนั้นหนูก็นั่งดูอยู่นะ
อันปา
คิดถึงความหลังกัน ตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักคำว่าจีเจเลย
เจ้าของเมื่อกี้โดนชนปะ
ไม่โดนครับ
อ่ะเรารถหนุนนะ
ลงน้ำไปแล้วมุดน้ำเลยดูดิ
หนอน
อ๋อนะหล่นยังไม่ได้เก็บ
เก็บแล้ว
โอ้ยตกใจ
ครับ
หนอน
ครับ
ได้ข่าวว่าออกจาก OC มาเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมาที่ Facebook ก็เหรอ
ใช่ครับเพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยครับ
เออชื่อเฟซว่าอะไรพูดสิ
ชื่อเฟซลินลิลลี่ครับ LINLINLY ครับ ชื่อเหมือนในค่ายม่วงเลยครับ
LINLINLY เหรอ
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะนี่ผมดูใครข้างหน้าไม่คุ้นเลยฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ได้แล้วครับ ฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆครับ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะ ค่ะคืนนนนะละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้
ไปแล้วมาแล้ว ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณครับ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดี
พรุ่งนี้ลงรูปด้วยนะ รูปชุดว่ายน้ำอ่ะ
ลง
ลงไม่ว่าขอวาร์ปด้วยครับ
ลงไอจีไปแล้วครับ
จะลงในเพจซะหน่อยเขาจะได้มากดไลค์กัน
ได้ครับได้ครับได้เลยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยทำยังไงที่แบบเห็นแค่เป็นหน้าเราแล้วก็เป็นเก้าอี้ข้างหลังแล้วมันไม่เห็นฉากข้างหลังทำยังไงอะ green screen เหรอ
ใช่ครับ green screen ครับ
ซื้
อฉากข้างหลังสีเขียวมา
แค่เป็น green แปะไว้ก็จบเลยเหรอ
ไม่ครับต้องตั้ง chroma key ด้วยครับ
ใช่ไปตั้งในกล้องด้วยครับเฮีย
ใช่ครับ add filter เอาครับตั้งง่ายมากครับพี่อาโบ
ตั้งง่ายมากไม่น่าใช่ green screen แล้วล่ะ
ไอเหรอหาที่ตั้งง่ายๆ
บวยเหรอ
อะไรนะ
อะไรที่ตั้งง่ายๆเหรอลุง
ตั้งง่ายๆเหรอ
ครับครับ
ตั้งง่ายๆ
ใส่ชุดสีแดงมาดิ
ตั้งง่ายๆไม่ได้วะ
ตั้งเหรอ
ก็ลุงบอกว่าไม่ใช่ green screen อะไรอะอะไรตั้งง่ายๆ
ขาตั้งกล้อง
ด้วยนะคะฝากสตรีมเมอร์หน้าใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ชื่อเหมือนในเฟซเพิ่มตัวใช่ชื่อเหมือนในค่ายม่วง ชื่อไม่มีตัว
เกลียดพวกที่แม่ง ไปจากช่องพี่แล้วก็ไปพิมพ์ว่าน่ารักชะมุดไรอือ แม่งตอแหลชิบหาย น่ารักชะมุดเลยอือ
สั่งโถมเลยฮะ
บารมีพาโบงาบดู
ดู
ดู
ขอบคุณค่ะ
พี่นะกดแบนแม่งให้หมดเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะ พยายามจริงหนูมีไว้หลายรูปมากแต่ว่าหนูไม่กล้าลงอ่ะ น่ารักขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคนฝากตัวด้วยนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
ฮะ
โอเค รู้หูดับ มาเงียบไปหมดเลยคือดูถนน
เออทำไมเงียบหมดเลยออกไปแล้ว
ไปครับลีครับเดี๋ยวลงไหม
ไป
นะครับเธอสวัสดีนะคะเธอ เดี๋ยวกดออกไม่ได้สวัสดีนะคะเธอ รู้สึกว่าคัพเธอมันแบบไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่เลยเนาะ หุยลืมไปดักขายกวางดู รีเมืองเราต้องไปขายกวางละตัวจริง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะทักทายกันได้นะคะทักทายกันได้นะหนูฝากไว้ด้วยนะหนูฝากทุกคนด้วยนะคะน่ารัก พี่พาโบเพิ่งบ่นไปเองน่ารักชั่วโมงเลยอือนี้แหละเดี๋ยวค่ะเขามีแล้ว เข้าเสร็จไปขายคนแรกเลยสิไม่ทันแล้วแบบเขามันจะมีคนที่แบบว่าไปตอมอตรงนั้นแล้วก็ขายตรงนั้นเลยไม่ทันแล้วคือกว่าคือเนื้ออยู่ในตู้หนูยังไม่ได้ขายเยอะเลยอะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่วิกเตอร์ โอ้โหพี่วิกเตอร์สวัสดีค่ะวันนี้หนูไม่หนึ่งนะเพราะว่าหนูกินมาก่อนขึ้น stream นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ยังส่งดาวกด sub ไม่ได้แต่ว่าสามารถสนับสนุนกาชาหนูได้นะคะทุกคน แอบไปกระซิบบอกบอสมาแหละอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ป๊อขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ นะคะคุณผู้เล่นในชุดแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่จริงๆหนูก็ไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกหนูก็แบบว่าเหมือนพวกพี่โนเนียและพี่สิงโตอะไรเนี้ยเขาก็จะจ้างให้หนูแบบดูเรื่องภาษีให้ด้วยไปไง รับงาน พัดรับอะไรว่าอะไรรับงานนอกรอบรับงานพาร์ทไทม์ ชุดแดงเขา หนูเกลียด ตั้งต้นเป็นชาวชุดแดงเลยเหรอ ไม่รู้ไม่เคยอะไรเขากันเลยค่ะ พี่ก็เวอร์ อันนี้ค่ะชาวชุดแดงไปเลยสวัสดีค่ะงานครอบครัว ได้เลขอะไรอ่ะ โอ้ พี่กระเป๋าอะไรอ่ะ เนี่ยแต่ข้อความมันแบบชอบเด้งเด้งสองเอ้ยหนูลืมเปลี่ยนหน้าจอโทษทีครับโทษทีครับ เปลี่ยนหน้าจอให้ก่อนอ้าวไม่ขึ้นรู้เรื่อง โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่นะคะ เดชาเปิดหลังได้ไหม ไม่เอาไม่เอาว่าจะมีชุดอื่นนะคะหนูไม่มีแล้วไม่มีแล้ว รอผอมก่อนค่อยว่ากันตอนนี้ไม่ไหว
พี่เป่าเก้า
เดิม OC ทำอะไรตึกออซีซ่าเหรอครับใช่ค่ะเดิมทำงานตรวจสอบบัญชีค่ะเดิมตรวจสอบบัญชีครับ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ เราชมสิ ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นนะคะพี่ครับ ดีครับเธอสวัสดีนะคะเธอ
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา